ข่าวมากมายที่เป็นกระแสแล้วก็เป็นดราม่าตัวเด็ดตัวดังแต่ไม่กันแดด แล้วกันแดดที่มีประสิทธิภาพเป็นอย่างไร วันนี้มีคำตอบค่ะ ตอนนี้ก็มีการทดสอบมากมาย แล้วก็หลากหลายรูปแบบวิธีนะคะ แต่ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจน แล้วเราจะดูยังไงล่ะ และผู้บริโภคจะมั่นใจได้อย่างไร วันนี้ Revomed จะพามาเจาะลึกในเรื่องนี้ค่ะ ที่ Revomed เราให้ความสำคัญในเรื่องของการทำกันแดดให้ตรงปก และตรงประสิทธิภาพ เราเลือกที่จะสั่งซื้อเครื่องตรวจประสิทธิภาพกันแดดจากสหรัฐอเมริกา เครื่องนี้นะคะเป็นเครื่อง ยู วี สองพัน เอส และเครื่องนี้นะคะเป็นมาตรฐานสากลระดับโลก โรงงานระดับโลกก็ใช้เครื่องนี้ รวมถึงมหาวิทยาลัยของประเทศไทยก็เลือกใช้เครื่องนี้ค่ะ และนี่ค่ะเป็นตัวอย่างกันแดดของ Revomed ที่สามารถกันแดดได้จริง ที่ Revomed เราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นพิเศษค่ะ และแน่นอนเครื่องนี้จะตรวจประสิทธิภาพของสารกันแดดทุกล็อตการผลิตก่อนที่ออกจากแลบของเรา รวมไปถึงก่อนที่คุณจะผลิตคุณจะได้ผลตรวจจากแลบของเรา เพื่อให้มั่นใจว่าทุกล็อตการผลิตคุณจะได้ค่า เอส พี เอฟ ที่ตรงปกไม่จกตากันแดดได้จริง เพราะฉะนั้นหากคุณอยากจะผลิตครีมกันแดด สารกันแดดที่ Revomed มั่นใจถึงประสิทธิภาพกันแดดทุกสูตรที่ออกไปตรงฉลากตรงปกไม่จกตาแน่นอนค่ะ อย่าหลงเชื่อดราม่าจนกว่าคุณจะได้พิสูจน์ ให้เราเป็นคำตอบให้แบรนด์คุณ อยากผลิตกันแดดให้ตรงปกตามคำเคลม สามารถมาปรึกษา Revomed ได้ที่นี่ค่ะ